สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมนะคะ วันนี้ มีผ้า ลายโบราณนะคะแบบห้าตะกอทอยกดอกด้วยนะคะ สนใจผ้าไหมนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ มีการสร้างบ้านอยู่แถวนี้นะคะ ใกล้เคียงอาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามานะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ยังยกผ้าให้ทุกท่านได้ชมอยู่นะคะ มาชมผ้าผืนแรกค่ะ ห้าตะกอนะคะ เชิงช้าง ผ้าตะกอทอยกดอกเชิงช้างนะคะ เป็นผ้ายกดอกลายลูกแก้วนะคะ สีธรรมชาติค่ะ มีปูมแบบนี้ค่ะ ผ้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สมปักปูมค่ะ เป็นผ้าสีธรรมชาตินะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ เป็นห้าตะกอสมปักปูมเชิงช้างค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นลายโบราณแบบนี้ ผ้าผืนนี้เนื้อละเอียดมากค่ะ เจือยแบบนี้นะคะ ทอด้วยไหมเส้นเล็กนะคะ เป็นผ้าสองตะโกนะคะ เป็นผ้าสองตะโก เป็นไหมเส้นเล็กนะคะ สองตะโกเนื้อไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะคะ ผืนนี้เป็นผ้าสองตะโกนะคะ ลายโบราณ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ผืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท เป็นผ้าทอด้วยไหมเส้นเล็กนะคะ ไหมน้อยนะคะ แต่เป็นผ้าสองตะกอนะคะ ทอระหว่างไหมสีนะคะ สีล้วนกับ สลับกับไหมควบหางกระรอกนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ชุดนี้นะคะมาหกผืนนะคะ มีหกผืนนะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนที่หนึ่งผืนที่สองผืนที่สามนะคะ สี่ ผืนที่ห้าผืนที่หกนะคะเป็นไหมเครือเดียวกันและโทแบบ ย้อมมาพร้อมกันนะคะหกผืน นะคะ มีผ้าหกผืนนะคะท่านใดสนใจนำไปตัดชุดก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะเนื้อผ้าสวยนะคะเป็นไหมน้อยนะคะทอจากไหมน้อย ไม่กางให้ดูนะคะขออนุญาตไม่กางเพราะว่าเป็นผ้าชุดเดียวกันนะคะเป็นผ้าชุดเดียวกัน ผืนต่อไปนะคะเป็นลายโบราณอีกผืนหนึ่งนะคะ โฮดำค่ะ โฮสีดำ เป็นผ้าสามตะกอนะคะโฮสีดำแบบนี้ สนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ โฮสีดำค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ตะขอโบราณอีกแบบนะคะเป็นตะขอใหญ่นิดนึงนะคะ ตะขอแบบนี้ค่ะตะขอชมพูแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ ผืนนี้สวยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพัน สองร้อย บาทค่ะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ลายโบราณนะคะสามตะกอนะคะลายลูกออสค่ะ ทอสอดไหมควบนะคะเส้นขาวๆแบบนี้ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ สองพัน บาทค่ะ ท่านใดสนใจทักมาผืนละ สองพัน บาทนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะผืนนี้ที่บ้านทอเองนะคะที่บ้านทอเองก็มีหลายผืนอยู่เหมือนกันนะคะ บางทีน้องสาวทอบางทีคุณแม่ทอนะคะ ส่วนคนนี้ <laughs> มีหน้าที่ยกผ้าอย่างเดียวค่ะไม่ไม่ได้ลงกี่นานแล้วนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าก่อนใครนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ